เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ ทาวน์โฮมสวยๆนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับผมผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมถูกกว่าเช่านะครับ และยังมีโอกาสได้เป็นของตัวเองด้วยนะครับผม เป็นหลังสุดท้ายแล้วนะครับ พิกัดอยู่หนองระเวียงนะครับผม หน้ากว้างครับหนองระเวียงโคราชนะครับ ตัวบ้านยกสูงนะครับน้ำไม่ท่วมผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทต่อเดือนนะผมเป็นทาวน์โฮมขนาด 2 ห้องนอนนะครับผม 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะผม ตัวบ้านกว้างถึง 29 ตารางวาเลยนะครับ รับประกันน้ำไม่ท่วม 100% นะครับผม ทางหน้าหันไปทางทิศเหนือทิศดีเลยนะครับ รับลม ห้องรับแขกกว้างนะครับ ตัวบ้านสร้างเต็มพื้นที่ผม ยังแถมต่อเติมหลังคาโรงรถให้ด้วยนะครับ ปูกระเบื้องโรงรถให้เต็มพื้นที่เลยผม มีสวนหย่อมเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับผม สุขภัณฑ์ของ KARAT,COTTO นะครับผม แถมถังเก็บน้ำ1ลูก ปั๊มน้ำ1ลูกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโครงการได้เลยนะครับผม กู้ได้เต็ม 100% ด้วยนะครับ เราจะนัดดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เซลล์นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน